ไม่ยิงเขาเหรอวะเรือ อ๋อลงมาบู๊อ่ะได้พร้อมยิง
ไปน้ำหาเขา
ยิงเนี่ยสัตว์ไม่สนใจหรอกกูอะยิงวะล่ะเฮ้ยยิงมาแล้วยิงมาแล้วยิงมาแล้ว
กล้องดูผมนะ พี่ก้อง
อะไรวะ
อยู่บนเรือ
เอามันขึ้นไปแล้วเหรอ กูขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปกูขึ้นไปบ้าง เดี๋ยวเขาลงมาแล้วเขาลงมาแล้วเขาลงมาตัวนึงเขาลงมาแล้วตัวนึงมันอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำเปล่าในน้ำตัวนึงในน้ำตัวนึงเห็นปะ ทางซ้ายทางซ้ายซ้ายผมซ้ายผมซ้ายผมมีตัวนึงซ้ายผมซ้ายผมมีตัวนึง
ประตูแรกขึ้นได้
นี่ซ้ายผมซ้ายผมซ้ายผมมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยเขาจะจับเขาจะจับ
เขาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเขายิงแล้วเขายิงเราแล้วเขายิงเราแล้ว ยิงกูเหรอ
เขาอยู่ด้วย
ยิงกูเหรอ อยู่รอบๆเรือนี่แหละมีตัวรอบๆเรืออยู่
reload ลูกอ่ะ
อยู่ข้างใต้ไม่มีธนูไหมเอ้ยมีธนูแอบข้างในเหรอ
ใช่ใช่ไม่เป็นไรเรือเขาอยู่นี่แล้ว
เออเรืออยู่นี่แล้วมาที่
ยอมจำนนไหม
นั่นแหละไฟไหม้ละมึง เจอกูละคราวนี้หาเรื่องเหรอ เผาเรือมันเผาเรือมัน
เดี๋ยวตัวนี้ผม
ไอ้เนี่ยหัวมันลอยมันนี่หัวมันลอยมันนี่ใช่ปะ หัวมันลอยมาว่าหัวมันลอยมาว่า
ตายแล้วนี่
หัวมันลอยเหรอ
ไอตัวที่ผมได้ยิงเนี่ยมันอยู่ใต้น้ำตรงเนี้ย
กับตันมาตายไปแล้วกัปตันมาตายไปแล้วยิงเต็มหัวเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวไปหาของซ่อมกัน
แล้วเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
แอบปิดเปิดปิด
มีใคร
เผาได้ไหม
เขาเผาป่ะเขาเผาป่ะเขาซ่อมนี่เขาซ่อมใช่ไหม
ใช่เขาซ่อมเราเรื่อย
ๆมันออกมายิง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 
ถ้าเราประตูปืนยัดประตู
ต้องเผาว่าไปทำใครทำมนูไฟมาทำเลย
เฮ้ยตีได้นะ
เหลือ5 ดอก
โอ้โหตีได้มึงว่าจะพังไหมเท่าไหร่
แล้วครับหมูนี่ว่า
เราชิวสุดๆเราตีนี่แม่งเลยมา ตีกัน
เรื่อย
ๆเดิซ่อมไม่ทันร้อนเนี่ยกูบอกเลย ใครจะไปรู้ว่านี่คือการ ตีกัน มาประตูพังแล้วเหรอเด้พังแล้วประตูพังแล้วประตูพังแล้ว
ไม่มีคนไม่มีคน
มันโดดลงน้ำปะวะ มองอยู่มองอยู่มันหายไปแล้ว
นี่อยู่หน้าเรือกำลังขึ้นไปอยู่หน้าเรือกำลังปีนขึ้นไปแล้ว
โอเค
ยัดขึ้นไป
นี่ไงเห็นแล้วเห็นมาแล้วเห็นมาแล้ว ตัวใหญ่ชิบหายยิงปะต้องยิงนะ มันลงไปข้างใต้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  โอ้ยไฟไหม้กูได้แหละเหี้ย โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้เชิด เหี้ยเลือดเหลือครึ่งหลอดเลยชิบหาย
ไปยัง
โอ้ย ไฟไหม้ค่ะ กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปมันตายหมดแล้วเหรอมันตายหมดแล้วเหรอ ทำลายนี่มัน
แล้วเราก็ยึดของเรา
พังแล้วพังแล้วสวยเตียงมันพังแล้วเตียงพังแล้ว
ขโมยอาหารหิว
ขโมยอาหาร ตีอาหารมันเอาอาหารมัน ตีมัน
คนน่ากลัว เจาะตู้เจาะตู้
คนเจาะตู้เว้ย
เจาะ
เจาะตู้เว้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้บูปินบีหนึ่งเต็มเลยว่ะ
เฮ้ยระเบิด ไอ้คนมีคน
เฮ้ยมีคนมาจากไหนวะ
ไอ้นาย นายทำอะไรครับ คุยก่อนคุยก่อน คุยกับมันก่อน
ฆ่ามัน
เฮ้ยอย่าเอาหอกตีเอาหอกตีเอาอะไรตีมันสลบ
มือ
แล้วมันเดินไปให้ไฟไหม้ว่ะ
เอาวะจับเย็บ
เอาไฟไหม้แล้วก็
หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้วไม่ได้ตายนะหลับ
จับมันไป
หลับหรือตายวะ
หลับหรือตายวะ
ตายเหรอเดทตายไปแล้ว
เรือไม่ได้ละ
ในน้ำนั่นคนปะวะน่ะเฮ้ยแต่น้ำข้างหน้านั่นคนปะใช่ปะ ไปดูดิคนปะวะ
เอาฝ่ายไปตีก่อน
โอ้โห คนไม่คนไม่รู้ไอสัตว์ฉลามอยู่ข้างล่างโอ้ my god เรียบร้อย เรือพังว่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
เวลเด้งว่ะเวลเด้ง
เรียบร้อยเว้ย จมแล้วเว้ย
กบเกลือนเลย
โอเคได้113อันอุ๊ย Baby Shark ชื่อ Baby Shark ว่าเอ้ยมันจะมาเฮ้ยมาเด้ Baby Shark
ท้องเรือได้เหล็ก
มาเด้มาเด้
พวกปืนยงปืน
มาเด้ Baby Shark ว่า Baby Shark ว่า
เฮ้ย
ขอเรือมันให้หมดเว้ยเราเสียเรือลำหนึ่งแล้วก็ได้เรือคืนเว้ย